เริ่มซีซั่นใหม่ยังไงถึงโตเร็ว สวัสดีครับ Sleepynight Gaming นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับซีซั่นกำลังจะจบหรือว่าหลายๆคนได้เริ่มซีซั่นสามไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาเล่นใหม่ก็ ซีซั่นสองหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นจริงๆก็ซีซั่นหนึ่งก็คืออย่างแรกเลยครับต้องเข้าใจเลยว่าเริ่มเกมวันแรกเนี่ย มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะมี buff ขึ้นมาให้เรา ซึ่งจะหาหา buff ได้อยู่ประมาณตรงนี้ มันจะเป็นตรงนี้ ก็ buff พวกนี้ก็คือ ทหารตายน้อยขึ้น เดินเร็วขึ้น อะไรพวกนี้ฮะมีมีเยอะมากแต่แต่คือมี buff อยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นอย่างงง คือถ้าจะเริ่มซีซั่นใหม่ ลองพูดว่าแบบของผมเนี่ยซีซั่นสามกำลังจะเริ่มนะฮะ ก็คืออีกสักประมาณ หกชั่วโมงกำลังจะเริ่มซีซั่นสามฉะนั้นอย่างแรกเลยครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยคือ เลือกก่อนครับว่าจะเล่นอะไร จะเล่น faction ไหน จะเล่นเผ่าใด แล้วก็คิดไปด้วยฮะว่าเราลองพูดว่าถ้าวันนี้เราจะเล่น แบบอย่างลองพูดนะฮะคือในซีซั่นสามผมจะเล่นกุณบาต กุณบาตเนี่ยทหารของเขาคือเป็น Orc ครับ ทหารเป็น Orc unit ฉะนั้น ถ้าไอแม่ทัพที่ผมจะนำเข้าไปเล่นเนี่ยก็คือควรจะเริ่มเป็น Orc ผมมีวิดีโอแนะนำแม่ทัพที่จะให้เข้าไปทั้งหมด ห้าตัวที่จะควรจะเริ่มนะครับ ส่วนอย่างแรกคืออย่างแรกคือเลือกแม่ทัพก่อน เลือกเลือกเผ่าก่อน แล้วก็เอาแม่แม่ทัพมารวมกัน ฉะนั้นจุดสำคัญนะ หาแม่ทัพที่สามารถตีทายได้สบายๆ ก่อน เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยคือมันสำคัญมาก อันต่อไปครับ อันต่อไปที่สำคัญคือ อย่า level up ทุกตัว โอเคนะ อันนี้นี่คือแบบ ไม่รู้จะไม่รู้จะไปบอกเขา ไม่รู้จะบอกกันยังไงดีว่า อย่าเริ่มเล่นแล้วคือแบบว่า เอ้ย ผมมีแม่งทุกตัวเลยว่ะพี่อะไรเงี้ย คือแบบ จะจะแบบเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ คือ ไม่มันไม่ได้ผิดนะฮะ แต่คือ อย่างแรกเลย ทรัพยากรจะมีไม่พอในการสร้างบ้าน โอเคนะสองทรัพยากรก็จะมีไม่พอในการรักษาทหารหรือว่า train ทหาร ในเวลาเดียวกัน โอเคนะฮะ อันต่อไปทิปอันต่อไปครับ ควรจะเลือก ทหาร ให้เหมือนกัน ก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ยคือคุณคงยังไม่ได้ไปตีทายแบบหนึ่งร้อยสามสิบแน่นอนในวันแรกยี่สิบสี่ชั่วโมงแรก คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยถ้าเล่นสักประมาณหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงได้เนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์ตี หนึ่งร้อยสามสิบได้นะฮะแต่คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือสร้างทหารเดียวกัน อ่าโอเคนะฮะถ้ายังไม่เข้าใจก็คือลองพูดว่า อย่างเงี้ย ผมใช้ลองพูดว่าผมใช้ใช้กอแบกก็ใช้เป็นออกนะฮะแต่คือถ้าหากผมก็จะมาใช้คาวดูนด้วย อันเนี้ยมันไม่ได้ละครับเพราะมันคนละเผ่ากันแล้ว คือผมจะเล่นออกแล้วผมก็จะมาเล่นเอ่อ Evil Man เนี่ยมันไม่ได้ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมจะเล่นเอาทหารที่จะ ใช้ได้ดีที่สุดก็คือผมก็ต้องเลือกตัวนี้แล้วผมก็ต้องมาเลือก Gothmog ตาม โอเคนะครับก็คือเลือกทหารเหมือนกันสร้างเอาทหารสร้างถูกๆอะไรเงี้ยฮะมันจะทำให้เราอยู่ได้ง่ายฉะนั้นทหารใน ที่ ทหารที่จะ สร้างได้เร็วเนี่ย เร็วและอึด คือตัวนี้ครับ Grunt ตัวนี้ Crusher ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นทหารแบบแบบส่งไปตายอย่างเดียวเลยก็คือสร้างสร้างสร้างส่งมันไปเรื่อยๆส่งมันไปเรื่อยๆสร้างมันเรื่อยๆแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆครับ เอ่อคือตัวนี้นะครับแล้วก็ตีทายไปเรื่อยๆแต่คือ เราจะใช้เทคนิคในการลองพูดว่าผมตีทายนี้ไปปุ๊บ จน เอ่อพลังหมดแล้ว ผมเอาทหารออกหมดหรือว่าเรียกกลับบ้านแล้วก็เอาทหารออกหมดแล้วก็ใส่แม่ทัพตัวที่สองใส่ไปแต่คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะโฟกัสอยู่สองตัว ก็คือเอาคือตัวหนึ่งวิ่งเสร็จอ่า ระหว่างรอก็เอาตัวสองวิ่งต่อ ฮะแล้วพอ ตัวสองวิ่งต่อเนี่ยคราวนี้เราอาจจะต้องมาดูทรัพยากรต่อฮะว่าทรัพยากรเราถึงไหนแล้ว แต่คือ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือพลังแหวนเนี่ย สำคัญมาก พลังแหวน ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกคนก็อยากได้แม่ทัพเลเวลสูงเร็วที่สุดนะฮะแต่คือมาลืมคิดจุดนี้ไปว่าพลังแหวนทุกทุก พลังงานที่เรามีเนี่ย เอาไว้เก็บของให้อย่างเดียวกันเลยครับคือเดินเข้าไปเก็บของอย่างเดียวส่งเก็บของส่งเก็บของอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะมีไม่พอ อันต่อไปฮะ อืม โอเคนะฮะ ส่วน การอัปเกรดแหวนเราควรจะมาทางทางนี้นะครับทางบนนี้ Quick Order ต่อไปนะครับแล้วก็มา Stamina แล้วก็พลังแหวน นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำให้เร็วที่สุดคือเอ่อเส้นนี้ขึ้นมาข้างบน ก็คือมาตรงนี้นะหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ แล้วก็ค่อยมา work on สองอันนี้ว่าเราอยากได้อันไหนมากกว่ากัน แต่เป็นผมผมเอา ring power มากกว่า เพราะว่าเวลาไปนอนเนี่ย เราจะได้มันจะได้ regen แล้วเราตื่นเช้ามาเราก็จะมาเก็บของต่อ โอเคนะครับ ส่วนทหารที่เอาไว้เก็บของนะครับ มีอยู่ สอง ตัวก็คือยูชราตัวนี้ skill ครับ อยู่ข้างล่างแถวล่าง ตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่เอามาข้างล่าง อันนี้เอาไว้เก็บของ คือตัวนี้ของผมผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมเอาไว้เก็บของอย่างเดียวฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะ ชากุ ผมก็มาเก็บของเหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆครับสองตัวนี้เนี่ยคือ เรามีใส่ทหารเข้าไปร้อยตัว แล้วก็ส่งแม่งเก็บของทั้งวันอันต่อไปที่สำคัญฮะไป sweep ตัวพวกนี้ ส่งไปตีตัวพวกนี้ เพราะตัวพวกนี้เนี่ยหนึ่งจะให้เรา speed up นะครับสองจะให้อาหาร แล้วก็สามอาจจะให้เป็น mission ที่อยู่ใน tavern ในในผับเนี่ยมันจะมี mission เพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดเรา sweep บางทีก็คืออันนี้ก็จะแนะนำนะครับว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกถ้าคุณไม่มีเวลาอย่า login เข้าเกม เพราะว่ามันจะเสียโอกาสไปเลยนะฮะ หรือว่าอยากจะ login เข้าไปก่อนก็ได้ แต่คือเป็นผมเนี่ย ถ้าผมไม่มีเวลาจริงผมจะไม่ login เข้าไปในเกม เพื่อที่จะเพื่อที่จะเข้าไปกดตัวพวกนี้นะครับครับ อันต่อไปครับ ก่อนนอนก่อนนอนคือเวลาเราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะไปนอนนะ ไม่ควรจะทิ้งตัวนี้ให้ไม่ทำงานทำยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันทำงานอยู่ครับนั่นก็คือหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยก็คือต้องทำให้มันทำงาน แล้วสร้างทหารไปด้วยนะครับ ก็คือของพวกนี้ก็คือมันขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหพี่พี่แม่งแนะนำให้แบบเอาเอาทหารไปตีตรงนี้ กูก็ตีตรงนี้นึกออกไหมคือ <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องสร้าง มันเวลาเราใช้หัวมันต้องคิดว่าแบบเฮ้ยโอเค อย่างแรกเลยโอเค ส่งแม่งไปตีเสร็จปุ๊บวนกลับเข้ามาดูตึกก่อน ว่าตึกเป็นยังไงเออตึกเหลือเวลาอีกห้านาทีโอเค ผ่านไปมาดูทหารต่อ train เสร็จหรือยังอ่า train เสร็จแล้วดูโรงพยาบาลต่อ แล้วเราก็เรียกเอาเรียกทหารจากโรงพยาบาลกลับมา คือวันนี้มันต้องเป็นเอ่อ mentality ในการในการเล่นนะครับ ก็คือเราต้องมาแบบเฮ้ยโอเค step นี้ step นี้ step นี้ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโหแม่งอีพวกคนนี้แม่งเข้าไปถึงวันแรกแม่งเก็บ tile ร้อยห้าสิบเรียบร้อยแล้วทำไงวะ คือถ้าคุณไม่เล่น ไม่เล่นแล้วมานั่งบ่นอ่ะมันมันไม่ช่วยอะไรครับ นะฮะ อันต่อไปครับ ส่วนทหารที่ไม่ใช้ลองพูดว่าเรามาถึงอีกจุดหนึ่ง คือทหารที่ไม่ใช้เนี่ยเพราะว่าเราจะหาทหารมันก็จะ up tier มาเรื่อยๆถูกไหม ทหารที่ไม่ใช้เนี่ยทำยังไงก็คือทหารที่ไม่ใช้เนี่ยก็คือส่งเอาไปให้แม่ทัพที่เราไม่ใช้แล้วก็ส่งไปให้มันไปเก็บของ โอเคนะก็ใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆใช้มันให้ไปเก็บของเรื่อยๆแต่คือเราก็อัพทหารให้มันดีขึ้นแล้วเราก็ใช้ทหารดีขึ้นแต่ส่วนทหารเก่าเนี่ยแทนที่จะไปลบทิ้งเพราะมันเปลืองของไงฉะนั้นเราก็เอามันไปให้มันไปทำงานดีกว่า โอเคนะฮะจนกว่าเราจะ ยืนอยู่ได้นะฮะพอ โก ภายในสามวันแรกเลยเนี่ยในความคิดผมนะฮะสามวันแรกที่ควรจะเล่นเนี่ยควรจะตีทายสองร้อยให้ได้ อ่าหลายๆคนฟังดูแล้วแบบโหแม่งโม้ว่ะแต่คือจริงๆแล้วอ่า สา อ่าสามวันแรกควรจะตีทายสองร้อยให้ได้แล้วก็ ภายในสองอาทิตย์ต้องตีทายแบบถ้าผมอยู่มอดองเนี้ยคือภายในสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์เนี่ยผมต้องตีช้างให้ได้ นะฮะก็คืออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะสำคัญนะครับ อันสุดท้ายครับถ้ายังซีซั่นยังไม่จบนะครับควรจะไปโดนเผาโดน uproot มา แบบลองพูดว่า มันไม่มีบอกผมฮะ อ๋อผมซื้อแพ็คไปแล้วคือเวลาโดน เขาตีบ้านจนบ้านแตกนะฮะ โดนตีบ้านจนบ้านแตกเนี่ย อันนี้ผมขอให้เขามาตีบ้านจนบ้านแตกเพราะว่าผมจะได้แพ็ค ก็คือแพ็คเนี้ยคือถ้าสายฟรีก็คงไม่ได้ฮะแต่ถ้าเป็นสายเปย์เนี่ย ก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีจุดหัวมุม นะเห็นไหม ตัวพวกนี้เนี่ยแล้วคือแพ็คหนึ่งมันมาห้าเหรียญครับ ห้าเหรียญเนี่ยมีมีทั้งหมดสาม สามอัน สามอันเนี่ยซึ่งถ้าหลายๆคนซื้อเนี่ยอันเนี้ยอันนึงเนี่ยมันราคาหกร้อยเจม นะ ฉะนั้นมันคุ้มมากครับถ้าสำหรับ เล่นตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันราคาหกร้อยเจม แต่ถ้าลองดูนะฮะถ้าซื้อตัวนี้เนี่ยหกร้อยเจมเนี่ยมันต้องใช้ในซีซั่น แต่ไอ้แพ็คนั้นอ่ะมันไม่ต้องซื้อในซีซั่น ใช่ไหมฉะนั้นอันนี้คุ้มครับคุ้มคือ ถ้าเล่นเกมนี้จริงๆถ้าคุณเล่นจริงควรจะอยู่แถวหน้าอยู่ตลอด อยู่แนวหน้านะฮะเพราะว่า เวลาเราโดน uproot แล้วเราเราจะได้ไอ้ impact นี้ขึ้นมาแล้วมันช่วยมันช่วยเยอะมาก แต่คือ ก็ไม่ใช่แบบแบบว่าเฮ้ย <laughs> กูไปโดนตีอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหมายถึงว่าแพ็คเนี้ยมันจะช่วยเราในบางทีแบบเฮ้ยแม่งตีอีกทีเดียวแม่งจะแตกแล้วแต่คือไม่มีแม่ทัพเลยอะไรเงี้ยก็คือสามารถซื้อขึ้นมาได้แล้วก็สามารถตีบ้านคนอื่นได้นะครับ โอเคนะฮะส่วน แม่ทัพฝ่ายดีเนี่ยถ้าอยากรู้เขียนคอมเมนต์มาลงมาฮะเพราะจริงๆแล้วผมก็ สู้กันหลายๆคนเหมือนกันแต่คือผมก็ยังไม่ได้ มีเขาฝ่ายดีเป็นจริงจังแต่คือผมสามารถแนะนำได้ฉะนั้นก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันเรารักกันนะ